ข้อที่ห้า วงแหวนทองเหลืองเส้นผ่าศูนย์กลางภายนอกหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรสอดอยู่ในวงแหวนเหล็กที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางภายในหนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตร เอ้ยหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรได้พอดีที่อุณหภูมิห้าองศาเซลเซียส ถ้าอุณหภูมิเปลี่ยนเป็นห้าสิบห้าองศาเซลเซียสจงหาแรงเค้นดึงในวงแหวนเหล็กและแรงดันระหว่างวงแหวนทั้งสอง อ่ะ ก็เหมือนข้อที่เคยทำก่อนหน้าเลยนะสิ่งที่ต้องรู้สองอย่างเลยนะก็คือ สองอย่างนี้ คือค่าอัลฟาของทองเหลืองเนี่ยมันมากกว่าเหล็กค่าอัลฟาคือสัมประสิทธิ์การขยายตัวเชิงเส้นเนาะเราไปดูของทองเหลืองเนี่ย ของทองเหลืองมันคือยี่สิบถูกไหม ของเหล็กมันคือสิบสองแสดงว่าทองเหลืองภายข้างที่อยู่ข้างในเนี่ยทองเหลืองที่อยู่ข้างในนะจะขยายตัวออกมาได้มากกว่าข้างนอก ทีนี้พอมันเป็นวัสดุประกอบแบบขนานอะข้อที่สองก็เลยเกิดขึ้นมานะก็คือระยะยืดหดเนี่ยของวัสดุประกอบแบบขนานเนี่ยมันต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้ามันต้องเท่ากันเนี่ยแสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่ทำให้มันเท่ากันนั่นก็คือความเค้นเนาะ อย่างทองเหลืองเนี่ยทองเหลืองมันขยายตัวออกเร็วมากมันก็จะเกิดความความเค้นอัด มันก็ทำแบบนี้ ส่วนเหล็กเนี่ยมันขยายตัวช้าถูกไหมมันก็จะมีความเค้นดึง เพื่อเหมือนเป็นตัวที่พยายามทำให้มันอะ ขยายตัวได้พร้อมกันให้ได้มากที่สุดเนาะ ซึ่งการขยายตัวจริงๆอะมันก็ต้องเป็นในรูปแบบนี้ก็คือ เข้าออกเข้าออกแบบนี้เนาะ ก็คือขยายตามแนวเส้นรอบวงนั่นเอง และทีเนี้ยเราก็จะใช้หลักข้อสองในการแก้โจทย์ก็คือเดลต้าของวัสดุประกอบแบบขนานเนี่ยต้องเท่ากันก็คือระยะยืดหดต้องเท่ากันนั่นเอง ทีนี้เราก็ไปดูระยะยืดหดของทองเหลืองนะก็คือ เดลต้า B มันก็จะเกิดส่วนยืดจากอุณหภูมิใช่ไหมเพราะว่าอุณหภูมิมันเพิ่มขึ้นจากห้าองศาเป็นห้าสิบห้าองศาจะเป็นส่วนยืด จากอุณหภูมิ แล้วก็มีส่วนอะไรอีกมันโดนความเค้นอัดถูกปะเพราะนั้นก็จะเป็น ลบออกด้วยส่วนหด จาก แรงอัดหรือก็คือความเค้นอัดนั่นแหละ เนาะ สูตรของอุณหภูมิก็คืออะไร ก็คือ อัลฟา B คูณเดลต้า T B เอาเดลต้า T เฉยๆก็ได้แล้วก็คูณกับ แอล บี แบบนี้ถูกปะ แล้วก็ลบออกด้วย เอฟ บี แอล บี หารด้วย อี บี เอ บี แบบนี้ถูกไหม ทีนี้ อัลฟาโจทย์ก็ให้มาแล้วก็คือ เท่าไหร่ยี่สิบ คูณสิบกำลังลบหกแบบนี้ถูกไหม อ่าแล้วก็อย่าลืมนะ แอล บี มันเหมือนกันใช่ไหมดึงออกมาด้วย อ่า แบบนี้ คูณกับเดลต้า T เดลต้า T คือผลต่างอุณหภูมิที่มันเพิ่มขึ้นใช่ไหมจากห้าเป็นห้าสิบห้าก็คือเพิ่มขึ้นห้าสิบองศาเซลเซียส แบบนี้ แล้วก็ลบ ทีนี้มาดูตัวนี้สำคัญ เรามาดู F ส่วน A ตรงนี้กัน F ส่วน A คืออะไร F ส่วน A ก็คือความเครียดถูกปะ stress เอ้ยความเค้น stress นะ stress คือความเค้น ทีนี้ความเค้นเนี่ย มันก็มีสูตรอยู่ เนื่องจาก วงแหวนของเราอันเนี้ยมันเปรียบเสมือน ทรงกระบอกผนังบางนะ ทรงกระบอกผนังบาง แถมมันยังขยาย ขยายยังไง ขยายตามแนวเส้นรอบวงอีก เพราะนั้นมันก็จะมีสูตรอยู่ก็คือ P คูณ อาร์ บี หาร ที บี ก็คือความดันภายในคูณกับรัศมีของทองเหลือง หารด้วยความหนาของทองเหลืองนั่นเอง อ่ะ ทีนี้เราก็ได้สูตรแล้ว P เนี่ยคือเท่าไหร่เรายังไม่รู้เราก็ติดไว้ L เราดึงออกไปแล้วก็ไม่มีแล้วใช่ไหม เป็นแบบนี้ แต่มี R นี่ มี R R คือรัศมีของทองเหลือง รัศมีคือเท่าไหร่ รัศมีทองเหลือง รัศมีภายนอก หนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรใช่ไหม เอ้ย เส้นผ่านศูนย์กลางภายนอกคือหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตร รัศมีมันก็เลยเป็น แปดสิบมิลลิเมตร แต่ทีเนี้ยดูค่า E ค่า E เป็น เค เอส ซี อีกแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้รัศมีในหน่วยเซนติเมตรนะ ก็คือแปดเซนติเมตร นั่นเอง อ่ะ ก็ไปใส่ รัศมีก็คือแปดเซนติเมตร หาร E ใช่ไหม E คือเท่าไหร่ E โจทย์ให้มาแล้วของทองเหลืองก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ห้า คูณสิบกำลังหก คูณกับความหนา T ก็คือหกมิลลิเมตร หรือก็คือ ศูนย์จุดหก เซนติเมตร ถูกไหม อ่า ใส่วงเล็บ เราก็ได้แล้ว เดลต้า B ต่อไป หา เดลต้า S ก็คือระยะยืดของ S นั่นเอง ของเหล็กก็จะมีเหมือนกันเลยก็คือส่วนยืดจากอุณหภูมิใช่ไหม เพราะว่าอุณหภูมิมันเพิ่ม วงแหวนมันก็จะขยายตัว ต่อมา ต่อมา เหล็กมันโดนอะไร เหล็กมันโดนความเค้นดึงถูกปะ ก็จะมีบวกด้วยส่วนยืด จากแรงดึงนั่นเอง สูตรเนี่ยก็เหมือนเดิมเลย ก็คือ alpha S delta T L S แต่บวกนะ บวก บวกด้วย F S L S แล้วก็ E S A S แบบนี้ เราก็จะมาพิจารณา F ส่วน A เหมือนเดิม F ส่วน A มันก็คือความเค้นถูกปะ ความเค้น มันก็จะมีค่าเท่ากับ P คูณ อาร์ เอส ส่วน ที เอส เหมือนกัน ซึ่ง P อ่ะ มันก็เท่ากันนะ ถามว่าทำไมใช่ไหม P อ่ะ ที่มันเท่ากันก็เพราะว่ามันเป็นวัสดุประกอบแบบขนานใช่ไหม แรงภายนอกเนี่ย แรงภายนอก ต้องเท่ากับ ผลรวมของ แรงภายในของแต่ละชิ้น ในที่นี้ก็คือ เอฟ เอส บวก เอฟ บี นั่นเอง ก็คือแรงภายในของเหล็กแล้วก็แรงภายในของทองเหลือง ทีนี้แรงภายนอกเป็นศูนย์ เราก็ได้ว่า เอฟ บี มีค่าเท่ากับลบของ เอฟ เอส ถูกไหมทีนี้อยากได้ความดันเราก็หาร A ใช่ไหม A เราก็ได้ว่า P ของทองเหลืองเนี่ยเท่ากับลบของ แรงดันของเหล็ก P เหล็ก แบบนี้เนาะ แต่ถามว่าเครื่องหมายเราต้องสนใจไหมเราไม่ต้องสนใจเนาะเพราะว่าเราแทนไปตรงนี้เรียบร้อยละเราก็แค่รู้ว่ามันเท่ากันก็พออ่าแล้วก็แปลงเป็นตัวแปร P ไปเลยไม่ต้องสนใจ เนาะ อ่าก็แทนค่าลงไปอัลฟาของ เหล็กใช่ไหมก็คือเท่าไหร่ สิบสองคูณสิบกำลังลบหก แล้วก็อย่าลืมที่จะดึง แอล เอส ออกมาแบบนี้ คูณกับ delta T โจทย์ให้มาแล้วห้าสิบ แล้วก็บวกกับค่า P คูณกับ อาร์ เอส ก็คือรัศมีของเหล็กนั่นเองรัศมีของเหล็กโจทย์ก็ให้มาแล้วคือรัศมีภายในใช่ไหมก็คือหนึ่งร้อยหกสิบมิลลิเมตรก็เท่ากันเลยก็คือ แปดเซนนั่นเองก็คือมันต้องใช้รัศมีที่มันสัมผัสกันนั่นเองนะมันถึงรัศมีเท่ากัน มันเป็นรัศมีที่สัมผัสกันพอดีอ่ะ ก็เป็นแปดเซน หารด้วยค่า E ค่า E ของเหล็กก็คือ สองจุดหนึ่ง คูณสิบกำลังหก แล้วก็ความหนาของเหล็กโจทย์ให้มาสี่มิลลิเมตรหรือก็คือ ศูนย์จุดสี่ เซนติเมตร อ่ะเป็นแบบนี้ อ่า ต่อมา ความสัมพันธ์ที่เราจะใช้ก็คือ เดลต้า B เท่ากับ เดลต้า S ถูกปะเพราะมันเท่ากันเนาะวัสดุประกอบกับขนาน เราก็เหมือนเดิมนะก็วาง ก๊อปตัวนี้ มาวางตรงนี้ แล้วก็ก๊อปอันนี้ มาวางตรงนี้ อ่ะทีนี้ แอล เอส กับ แอล บี คืออะไร แอล เอส กับ แอล บี นะ มันคือเส้นรอบวงของวงแหวนทั้งสองอัน ซึ่งสูตรของเส้นรอบวงก็คือสอง พาย r ใช่ไหมอันนี้ก็ อาร์ บี สอง พาย r อันนี้ก็ อาร์ เอส ถูกไหมแต่ว่ารัศมีมันทำไมมันใช้จุดเดียวกันก็คือจุดที่มันสัมผัสกันอ่ะเพราะนั้นรัศมีมันก็เท่ากันใช่ไหม พอมันเท่ากันปุ๊บตรงนี้ก็ตัดทิ้งตัดทิ้งได้เลย ทีนี้ทำไงต่อ ก็เหมือนเดิมนะเราก็เอาตรงนี้อันนี้มาจับลบกันปกติอ่ะยี่สิบลบสิบสองก็ได้เป็นเท่าไหร่ ก็ได้แปดใช่ป่ะแปดคูณสิบกำลังลบหกแล้วก็คูณห้าสิบแบบนี้ ก็จะมีค่าเท่ากับย้าย p ไปอีกฝั่งนะแล้วก็บวกกันให้เรียบร้อย จะได้เป็น p ส่วน สี่หมื่นห้า สี่หมื่นห้าพัน แบบนี้ ย้าย สี่หมื่นห้าพัน ไปคูณเราก็ได้ p อ่ะ เท่ากับ สิบแปด เค เอส ซี ก็คือความดันที่เกิดขึ้นระหว่างผิวทั้งสองอันอ่ะก็คือ สิบแปด เค เอส ซี นั่นเองเป็นคำตอบที่หนึ่ง แบบนี้ ทีนี้ หาความเค้นใช่ไหมความเค้นของอะไร หาความเค้นดึงในวงแหวนเหล็กความเค้นดึง สูตรมันก็คืออะไร P R S ส่วน T S ถูกไหม P อ่ะโจทย์ให้มาแล้วก็คือ สิบแปด R ก็คือรัศมีของเหล็กก็คือ แปด แปด เซน หารด้วยความหนาก็คือ ศูนย์จุดสี่ เซน กดเครื่องเลขมาเนี่ยก็ได้ว่าความเค้นดึงในเหล็กก็คือ สามร้อยหกสิบ เค เอส ซี นั่นเองเป็นคำตอบ